ขีดขีดขีด สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง W K Auto Center วันนี้เราจะพาไปรู้จักสุดยอดระบบอาวุธควบคุมระยะไกลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกอย่าง Kongsberg Protector Remote Weapon Station ซึ่งถูกกองทัพชั้นนำทั่วโลกเลือกใช้เพราะความแม่นยำสูง การออกแบบที่แข็งแกร่งและความสามารถในการรบที่เหนือชั้น มาเริ่มกันตั้งแต่รูปแบบภายนอก ภายนอกของ Kongsberg Protector ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างแบบกระทัดรัดแต่ดุดัน ผลิตจากโลหะผสมเกรดทหารและวัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรงเป็นพิเศษ สามารถทนต่อสภาพอากาศที่เลวร้ายทั้งทราย ฝนหิมะรวมถึงแรงสั่นสะเทือนในสนามรบตัวฐานด้านนอกถูกออกแบบให้ลดจุดอ่อนและให้ความมั่นคงกับอาวุธที่ติดตั้ง เช่นปืนกลหนักเครื่องยิงลูกระเบิดหรือแม้แต่อาวุธต่อต้านรถถังอีกทั้งยังสามารถติดตั้งได้กับยานเกราะทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถถังรถลำเลียงพลเรือรบหรือยานยนต์ยุทธวิธี สี่คูณสี่ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงมากด้านระบบภายใน Kongsberg Protector ไม่ใช้หอปืนแบบ Man Tower แต่ควบคุมด้วยรีโมทภายในตัวรถผู้ยิงจะนั่งอยู่ในที่กำบังที่ปลอดภัย ใช้ภาพจากกล้องความละเอียดสูงทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมกล้องจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะเพื่อเล็งเป้าหมายอย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงแบบคอมพิวเตอร์จะช่วยลดภาระผู้ยิงและทำให้กระสุนทุกนัดมีความนิ่งแม้ยานพาหนะจะกำลังวิ่งด้วยความเร็วหรือไต่พื้นที่ขรุขระ นอกจากนี้ระบบรักษาสมดุลขั้นสูงยังช่วยให้ความแม่นยำเหนือกว่าหอปืนแบบเก่าอย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ Kongsberg Protector ถูกสร้างมาเพื่อภารกิจหนักสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายแบบเรียลไทม์ คำนวณวิถีกระสุนอัตโนมัติช่วยเพิ่มโอกาสยิงนัดเดียวถูกเพื่อลดการสิ้นเปลืองกระสุน การมองเห็นในที่มืดหรือในสภาพแสงน้อยสามารถตรวจพบศัตรูก่อนที่ศัตรูจะมองเห็นเรา ทำให้ได้เปรียบในสนามรบอย่างมาก ด้านระบบความปลอดภัยนี่คือจุดเด่นสำคัญที่สุดเพราะผู้ยิงไม่จำเป็นต้องโผล่ตัวออกมาบนหลังคารถอีกต่อไป แต่สามารถควบคุมทุกอย่างจากภายในเกราะที่ป้องกันกระสุนและสะเก็ดระเบิด เพิ่มโอกาสรอดชีวิตอย่างมหาศาล ระบบยังมีตัวป้องกันการลั่นไกโดยไม่ตั้งใจ ระบบสัญญาณเข้ารหัสเพื่อกันการเจาะระบบหรือก่อกวนจากคลื่นสัญญาณ และระบบตัดอาวุธอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ทำให้เป็นการผสมผสานระหว่างความรุนแรงและความปลอดภัยที่สมบูรณ์แบบ จุดขายสำคัญของ Kongsberg คือโครงสร้างแบบ modular อัปเกรดได้ง่ายรองรับอาวุธหลากหลายระบบสั่นสะเทือนนิ่งที่สุดในกลุ่ม และเป็นแบบที่ถูกใช้งานจริงในหลายสนามรบทั่วโลก นอกจากนี้ระบบยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ในอนาคตเพื่อการรบยุคใหม่ เช่นการป้องกันโดรนและระบบเครือข่ายรบอัจฉริยะ ส่วนราคาอาจแตกต่างตามอุปกรณ์เสริมและสัญญาจัดซื้อ แต่โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึงกว่า สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐไม่รวมราคาอาวุธและยานพาหนะแม้จะมีราคาสูงแต่ด้วยความสามารถในการเพิ่มโอกาสรอดและเพิ่มอัตราชัยชนะในสนามรบ ทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับทุกกองทัพ สรุปแล้ว Kongsberg Protector RWS คือมาตรฐานใหม่แห่งระบบป้อมอาวุธควบคุมระยะไกลที่ผสมผสานพลัง ความแม่นยำความปลอดภัยและความยืดหยุ่นเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์ หากคุณชอบการรีวิวครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณที่รับชม W K Auto Center แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขีดขีดขีด